Rollsroyce เปิดตัวขีดสุดแห่งความหรูหราในโลกยนตรกรรม ด้วย Blackbadge Cullinan ราชันแห่งรัตติกาลครั้งแรกในประเทศไทย Rollsroyce Motor Cars Bangkok นำโดยคุณกฤษดาสวามิภักดิ์ผู้จัดการทั่วไป เปิดตัวยนตรกรรม Super Luxury Black Badge Cullinan ซึ่งมาพร้อมภาพลักษณ์เคร่งขรึม และสุขุมลุ่มลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Blackbadge สะท้อนนิยามรสนิยมของคนรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบความหรูหรา ความท้าทาย และกล้าฉีกทุกกฎเกณฑ์เจาะตลาดลูกค้ากลุ่มใหม่ ที่เป็นคนหนุ่มสาว และรักการผจญภัยมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
Blackbadge Cullinan ซึ่งมาเข้ามาเสริมตระกูลของ Blackbadge ของเราอยู่แล้วนะฮะที่แตกต่างไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว Spirit of Ecstasy ตัว Grille ล้อ เบรก Caliper สีแดงจะเป็นครั้งแรกที่ Rollsroyce มี Caliper เบรกสีแดง ล้อ 22 นิ้ว Grille และตัว Spirit of Ecstasy จะเป็นโครมดำนะฮะภายในเนี่ยเรา ตั้งใจที่จะเลือกสีใหม่ ที่เปิดตัวขึ้นมาสำหรับ Blackbadge Cullinan รุ่นนี้ก็คือสีเหลือง Forge Yellow ซึ่งใช้เวลา Rolls-Royce ใช้เวลา 3 ปีในการพัฒนาสีนี้ขึ้นมานะฮะเป็นสีที่เพิ่มขึ้นจาก 44,000 เฉดที่ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ ทางด้านท่อไอเสียหลังก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็จะเห็นตัวโครมสีดำ นะฮะข้างในเนี่ยจะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์นะฮะซึ่งมีการผลิตและการทอด้วยมือใช้เวลา 3 วัน ในการผลิตแล้วก็มีการ coat ขึ้นมาประมาณ 10 ชั้นนะฮะถ้าผมไม่ผิด ครับส่วน performance เนี่ยตัว torque จะเพิ่มขึ้น 50 นิวตันมิเตอร์นะฮะจาก 850 เป็น 900 แรงม้าเพิ่มขึ้น 29 PS นะครับเป็น 600 PS นั่นเอง หรือว่า 592 แรงม้านั่นเองนะครับ ส่วนการ handling ก็จะได้มีการพัฒนาให้กระชับขึ้น ให้จี๊ดจ๊าดขึ้นเสียงเพราะขึ้นนะฮะอีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือ Architecture of Luxury หรือว่าตัว Space Frame ที่ผลิตจากอลูมิเนียมทั้งคันนะฮะ Space Frame เนี่ย นาทีนี้ใช้อยู่กับ Phantom 8 นะครับ Cullinan เป็นรุ่นที่ 2 ที่เราใช้อลูมิเนียม Space Frame และในอนาคตอลูมิเนียม Space Frame Architecture of Luxury ของ Rolls-Royce เนี่ยจะปรากฏขึ้นในทุกรุ่นของรถยนต์ Rolls-Royce
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถสัมผัสตัวจริงกันได้ที่งาน MGC Asia Auto Fest 2020 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ระหว่างวันที่ 18-28 มิถุนายนนี้